อ่ะในที่สุดก็มาแล้วนะคะ กิจกรรมตีกลองหรือว่าของเป็นลูก GM นะคะ ในส่วนของกติกาไม่ยากเลยค่ะ เลือกของรางวัลที่ชอบนะคะ ว่าเราชอบอันไหนเราก็เลือกอันนั้นนะคะ จะมีกลองฝั่งซ้ายแล้วก็กลองฝั่งขวาเราสามารถเลือกตีได้เลยว่า จะตีฝั่งซ้ายหรือขวามือนะจ๊ะก็เลยเขาเรียกอะไร skin นี้การันตีที่ 890 คูปองนะคะ ไม่เกินนี้แน่นอน ซึ่งถ้าสมมุติเราตีกลองแล้วมันมาหยุดอยู่ตรงกลางอ่ะ เราก็มีสิทธิ์ได้นะแม่อ่ะลองไปเลยค่ะ มากองฝั่งขวาจะได้หรือเปล่าโป๊ะโป๊ะอ่ะคัมภีร์เลิศไปอีกค่ะ15ไม่ต้องใช้ละ จังหวะนี้ค่ะ นี่กดกดไปค่ะปึ๊บมาอีกค่ะ หินเลื่อนกันนาคอ แม่ ใครจะสุ่มคิดดีๆอ่ะมาอีกแล้วเพชร25ไปเริ่มค่ะเกือบหยุดอ่ะลูกแก้ว2อัน ไปต่อกันเลยเราหรือจะกลัวอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย Butterfly เอามาทำไมก่อนโอ้โหอ่ะโอเค20คัมภีร์อ่ะเหลือกลองฝั่งซ้ายมือทุกคนไอเริ่มค่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ5,000 รูนค่ะไปต่ออย่าหยุดค่ะอย่าหยุดถ้าเราไม่ได้อ่ะ10คัมภีร์โอ้ my god กดอีกจะเป็นไรไปปั๊บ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 โอเค Butterfly มารายงานตัวอ่ะกดกดกดปั๊บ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 โอ้ บัตรเปลี่ยนชื่อโอเค ทุกคนน่าจะไม่ต้องลุ้นแหละอ่ะ เริ่มอ่ะโอเค10ชิ้นส่วน อ่ะเหลือแค่4อัน1 2 3โอเคหินเลื่อนขั้นนาคอสเหลือ3อันสุดท้ายท้ายสุดยังไงเหลือ2อันสุดท้ายท้ายสุดเหมาหรือไม่เหมาเหมาจ้า สรุปแล้วนะคะ skin นี้ก็คือเหมาค่ะอันสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางเราก็กดเลยมันก็จะได้เลยค่ะนี่เลย เห็นปะเราก็ได้กิจกรรมมาแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่กิจกรรมสิเราก็จะได้ skin มาแล้วนะคะเป็นของลูก GM แต่อย่าลืมเข้ามารับในกล่องจดหมายนะจ๊ะเพราะว่า skin จะโดนส่งไปทางนั้นนะจ๊ะนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเมื่อเรากดรับแล้วเราก็จะได้เลยนะคะถามว่าเอฟเฟกต์สวยไหมอะเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดูเอฟเฟกต์ว่าเป็นยังไงกันบ้างมาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ skill กันบ้างนะคะของลูก GM นี้การโจมตีปกตินะคะจะเป็นคล้ายๆกับแสงสีขาวนะคะเป็นสีม่วงด้วยคล้ายๆกับเลเซอร์ประมาณนี้เลยค่ะเนี่ย ในส่วนของ skill ที่1นะคะเป็นการม้วนหน้านะคะมันก็ม้วนหน้าอยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นแสงเลเซอร์นะคะมันจะออกไปแบบแสบๆตานิดนึงเนาะทุกคนคิดเหมือนกับมาเป็นแบบ สีขาวเป็นสีม่วงในส่วนของ skill 2นะคะทิ้งคล้ายๆกับของลูกเต่านะลงบนพื้นจากนั้นมันก็จะระเบิดนะปึ้มปึ้มแบบนี้เลยเนี่ยถามว่าสวยไหมสวยนะเนี่ย skill ที่3ยิ่งสวยนะทุกคนนี่ดูดิช้างน้อยแปนๆแต่ว่ามันต้องไป slow ดูนะมันจะเห็นเป็นรูปช้างนะทุกคนดูนี่เห็นปะ เป็นรูปช้างอยู่ที่ปลาย skill ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill ถามว่า ID นี้เป็นของพี่หญิงไหมคะ ID นี้ไม่ใช่ของพี่หญิงนะคะ เป็น ID ของนางตัวดีก็สามารถไปกดติดตามนางได้นะจ๊ะนี่เลยนะคะเจ้าของ ID หลายคนที่อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้มันมี skin ฟรีที่ใช้โกซื้อได้ ซึ่งมันคือ skin มาจ้านะคะ skin นี้เลยอะหลายคนแหละพี่หญิงว่าน่าจะไม่รู้เนี่ย skin นี้นะจ๊ะ มันใช้ประมาณ 5,000 โกทำยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้พี่หญิงจะมาบอกนะคะ ก่อนอื่นแรกเลยนะคะ มาที่ร้านค้าเลยจ้ะนี่ เห็นอันนี้ปะกดไปตรงคำว่า item นี้ทุกคนเห็นไหมนี่คำว่า item นี่ จากนั้นนี่ไงขันสาดน้ำแม่ มันสามารถซื้อได้ 10 ขันแล้วก็ซื้อไปเลย 10 ขันนี่ ทั้งหมดจะ 5,000 นะคะโกแล้วก็ซื้อไปเลย เท่านี้นะคะเราก็จะได้ของเพื่อที่จะไปแลก skin ของมาจ้า skin นั้นแหละอะแลกตรงไหนกดมาที่ร้านแลกเปลี่ยนนะจะตรงนี้เลยแล้วกดมาที่คำว่าเทศกาลสงกรานต์นี้ เห็นไหมทุกคนเลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเนี่ย ของมาจ้านะคะ ใช้เพียงแค่10 ขันเองทุกคนใช้โคตรหน่อยอะ่ะเราก็กดเอาเลยรออะไรล่ะ นี่ แค่นี้นะคะปั๊บ เราก็จะได้ skin มาจ้ามาในราคา 5,000 โกและโอ้โหแม่ ถามว่ามันมีเอฟเฟกต์ไหมไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเป็น limited เคียวแต่ก็เอาไว้เถอะมันของฟรีอะของที่เราแบบใช้โกซื้อได้อะนานๆมันจะมาทีนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะจ๊ะก็อย่าลืมเอาไปบอกเพื่อนนะ skin นี้อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง skin ไหน skin นี้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้สำหรับใครที่รู้แล้วก็เงียบๆไว้ค่ะ <laughs> ใครที่ยังไม่รู้ก็นี่เลยเอ้ยไม่ใช่สิใครที่รู้อย่างเงียบไว้แชร์ไปให้เพื่อนคนที่ยังไม่รู้หญิงก็ได้ปวดหัวโอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็จะ มีเพียงเท่านี้นะคะ มาสุ่มไวโอนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ skin มาจ้านะคะ ก็มีข่าวมาบอกเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงด้วยนะคะกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจะไปแล้วบ๊ายบาย